ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะและในวันนี้นะคะเป็นวันที่ไม่อยากจะออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะแล้วเราก็เลยสั่งอาหารมากินนะคะสั่งผ่าน foodpanda นะคะทุกคนไปดูเลยค่ะว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง
A few moments later.
นี่ foodpanda อาหารที่อยู่ในนี้จะบอกเลยว่าวันนี้นัวมากที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะต้องมี น้องโค้กอีกแล้วไปกินกัน วันนี้คือยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆทุกคนคะวันนี้นะคะเราได้สั่งของมากินที่บ้านอีกแล้วแล้วคือร้านนี้ใจดีมากทุกคน
ปูดองอะไรอะไรนะลองยำลองอะไรอะไรลองดูอะ
ยำดองลองดูทุกคนคือโบสั่งอันนี้ไปใช่ปะเขาแถมอันนี้มาให้อ่ะเป็นข้าวผัดอ่ะทุกคนเขาน่ารักมาก ข้าวผัดก็อร่อย ร้านนี้น่ารักมาก จะบอกแล้วนะคะวันนี้นะคะอยากเป็นสไตล์ไทยๆนะคะเลยสั่งเป็นหมูสามชั้นยำแบบสไตล์ไทยมากๆทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ เรียกได้ว่าโบเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยนะคะคลิปหนึ่งคือโบรักเขามากเลยค่ะทุกคนโค้กกินคู่กับอะไรทำให้อาหารอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าโค้กดูอยู่นะคะ แถมค่ะ ไม่ได้แถม โค้กเข้าอีกแล้วขอบคุณมากเลยนะคะโบรักเขา ทุกคนถ้าใครอยากกินอาหารนะคะสามารถสั่งผ่าน foodpanda นะคะแล้วก็ใน foodpanda เนี่ยมีโค้กแล้ว โอ้ ได้ยินเสียงไหม ซูสะซูสะ
ซูซูซาซา
โอ้ สดชื่นมากโค้กทำให้โบมีวันดีๆขอบคุณค่ะโอเคค่ะทุกคนเราจะมากินกันแล้วคือหิวมาก ขอกินข้าวก่อน ก็โบตื่นมาโบก็จะหิวข้าวและนี่คือข้าวเช้ามื้อแรกของโบอีกเช่นเคยวันนี้มีช้อนใหม่ สีแห้งแล้วมั้ง ทุกคนความจริงแล้วคือหมูกรอบนะเป็นหมูสามชั้นน่ะ แต่ด้วยความที่โบอยากกินหลายอย่างโบก็เลยสั่งเป็นไก่มาด้วยแล้วก็เบคอนด้วยโบนี่สุดยอดจริงแฮะ อร่อยมาก ขอโทษทีทุกคนอร่อยมากอร่อยจนลืมข้าวผัดปูเลย ทำไมเขาทำอร่อยขนาดนี้มันอร่อยมากน้ำยำกำลังพอดีถ้าใครเคยได้ดูบนนะรู้สั่งร้านนี้ทานหลายคลิปมากๆ แต่คลิปนี้อร่อยสุด พอวิโคก อร่อยมาก อันนี้เป็นไก่ ทุกคนโบขอแบบโบขอกินอย่างเดียวก่อนได้ปะมันอร่อยมาก หอมขึ้นจมูกที่หอมนี่อันตรายอยู่นะ feeling คล้ายๆวาซาบิแหละ บุกินลืมข้าวเลยต้องโดนแล้วนะต้องไปสั่งกันนะอันสำคัญนะ อย่าลืมสั่งคู่กับโค้ก เขามีโค้ดด้วยนะคะทุกคนโบจะขึ้นให้ แสดงขมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เบคอน นี่คือการกินยำเบคอนครั้งแรก อร่อยมาก โบไม่รู้จะพูดอะไรไง ช่วยซื้อไก่ก่อนเดี๋ยวไก่ไม่กรอบ ทุกคนมาอร่อยมาก คลิปนี้ไม่พูดแล้วอร่อยมาก แต่ไม่รู้ว่ากินอะไร กินอันนี้อยู่ กินข้าวหน่อยเดี๋ยวข้าวน้อยใจ วันนี้ช่างเป็นมื้อที่วิเศษจังเพราะว่าอาหารอร่อยเครื่องดื่มก็ดี ขอโชว์ skill การขายของหน่อยโค้กอร่อยกินคู่กับอะไรก็อร่อย
ดูจากการกินแล้วคืออร่อยจริงนะ อันนี้ขอสารภาพเลยนี่คือ first time ของโบกับการกินยำหมูกรอบ โอ้โห เกือบตายอร่อยมาก กินแบบไม่ได้หายใจเลย
โคลองไปสั่งวะยำหมูกรอบ160 บาทแต่อันนี้คือโบสั่งมาประมาณ4กล่อง โบกลัวไม่อิ่มแต่จริงๆคือทุกวันนี้คือโบสั่งอาหารแค่ครั้งเดียวเพราะว่าขี้เกียจลงไปรับหลายๆรอบแล้วก็ถ้าเหลือก็คือกินทั้งวันก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเราจ่ายค่าส่งแค่ครั้งเดียวทุกคนแล้วก็กินทั้งวันเลยบอกเลยว่า the best แต่ว่าถ้ากินคนเดียวก็จะเหงาค่ะเลยมากินกับเพื่อนๆอีกอย่าง อย่าลืมโค้กนะคะ ใครที่พูดคำว่าโค้กนะคะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เขาชื่อโค้ก เมนูนี้อาจตายได้อร่อยมากแต่ยำเบคอนยังไม่ทัชขนาดนั้น แต่ก็อร่อยนะไก่ยำมันนะอร่อยมากยำหมูสามชั้นอะ อร่อยมากอร่อยที่สุด ไก่คลุกพริก กินมาจะหมดแล้วยังไม่อิ่มหรอปกติต้องอิ่มแล้วเนี่ยบอกกินจุมากแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะคือ
เมนูนี้โบจะบอกว่าเพื่อนอะขอโบมาเยอะมากคิดว่ามันอร่อยนะแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เลยยังไม่ได้ทำ
แล้วเราต้องซื้อโค้กด้วยนะคะคู่กันแต่ว่าพอซื้อมาแล้วแบบอร่อยมาก พักก่อน อร่อยมากแต่มันจะอร่อยมากกว่านี้ ไม่อร่อยจริงๆแต่พอได้โค้กเข้าไปก็คืออร่อยหนักกว่าเดิม อร่อยมากข้างห้องงงอะอะไรอะไรอร่อย มันจะกระป๋องเดียวได้ยังไง อุ๊บ บอกเขาไป ว่าเขาอร่อยขนาดไหน ให้เสียงนี้ แทนความรู้สึก ซา บอกเลยเอาโลโก้ออกไปนี่โชว์เขาไปว่าเรากินอะไรอยู่ โชว์เขา โอ้โห ยังกรอบอยู่เลยบอกขอสถาปนาร้านนี้บอกให้เขาเป็นอร่อยอร่อยคือแบบอร่อยมากอ่ะหมดแล้วเหรอเหลือแค่นี้จริงปะ ขอย้ำอีกรอบนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราสั่งอาหารผ่าน foodpanda และถ้าเกิดว่าใครสั่งอาหารเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นจาก COKE Partner ต้องยกเลย มีโปรโมชั่นจาก COKE Partner นะคะทุกคนไปสั่งกันนะคะคุ้มมากๆสั่งตามนี้นะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยแบบโบเลยค่ะบอกเลยทุกวันนี้แทบจะไม่ออกจากบ้านเลยสะดวกเกิน ดีค่ะชอบ อร่อยมากอย่าลืมไปสั่งนะคะคุ้มค่ามากโบขออนุญาตเก็บพวกนี้ไว้กินตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นไม่มีอะไรกินนะไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมนะคะโค้กกินกับอะไรก็อร่อย ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย